สวัสดีเรานักศึกษาฝึกงานยุคโควิด เราเลือกมาฝึกที่นี่ รพสตเจ็ดยอด มาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง เข้ามาจุดแรกเราจะเจอจุดยื่นบัตร ต่อไปจะเป็นจุดซักประวัติคนไข้
แล้วเราก็ยังไม่กลับ
ห้องนี้จะเป็นห้องตรวจโรคของแพทย์
เวลาเช้าในคืนที่เหน็บ
ห้องนี้จะเป็นห้องฉุกเฉิน ไว้ฉีดยา ทำแผล ล้างแผล
ใคร
ห้องนี้จะเป็นห้องแพทย์ทางเลือก แพทย์ทางเลือกจะมีนวด ประคบสมุนไพร มีฝังเข็มด้วย
จริงฉันคงไม่กล้าปล่อยมันผ่านพ้น
ข้างในจะเป็นห้องทำงาน คนนี้พี่รัก คนนี้พี่อ้อย คนนี้พี่แฟรงค์ คนนี้พี่ต่าย คนนี้พี่กัน คนหันหลังชื่อพี่น้อย ส่วนคนนี้ผอ.คนนี้พี่ตุ๊กตา คนนี้ป้าลุง คนนี้ป้าดำเป็นอสม.คนนี้พี่เลี้ยงเราเอง พี่อ้อ ลุงแม้ว ป้าแสงดาว ป้านี งานส่วนใหญ่ของพวกเราจะเป็น คัดกรองผู้เข้ามารับบริการ ลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด ลงทะเบียนตรวจ เอ ที เค มีนวดและประคบสมุนไพรบ้าง
มองเธอฉันไรไม่เบื่อคุยกันเหมือนเราเป็นเพื่อนกอดสักทีได้ไหม
นี่เป็นการทำงานบางส่วนของพวกเรา
ฉันคงไม่กล้าปล่อยมันผ่านพ้นไป No และช่วงเวลาไม่รู้อะไรที่มากดดันให้ฉันได้เฉลยในใจไม่กล้าจะเอ่ยให้ฉันได้พูดไปอย่างนั้นว่าฉันนั้นรักเธอก็ปากมันเผลอไปอยู่ในเวลาที่สองเราอ่อนไหว เลยตัดสินใจพูดคำว่ารัก และฉันไม่รู้ตัวได้แต่ยอมรับมันกับคำบางคำซ่อนไว้ว่าใจฉันนั้นรักเธอ ฉันเพ้อออกไป
ทำงานเสร็จก็มีเลี้ยงข้าวบ้าง เลี้ยงน้ำด้วย ขอขอบคุณผอ.และพี่ๆทุกคนที่ให้คำแนะนำดีๆ และการดูแลเป็นอย่างดีด้วยนะครับ